ยังมีอีกหนึ่งพื้นที่ที่จังหวัดพัทลุงค่ะกับภารกิจรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่มีได้มีการลงพื้นที่ไปติดตามให้บริการของศูนย์การแพทย์แผนไทยแล้วก็การแพทย์ทางเลือกค่ะ นายเดชอิศขาวทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะได้มีการเยี่ยมชมการออกหน่วยแพทย์แผนไทยเคลื่อนที่และก็การให้บริการของศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเขตสุขภาพเทสิบสองอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงโดยมีบริการตรวจรักษาการจ่ายยาสมุนไพรนิทรรศการจากศูนย์การแพทย์แผนไทยและก็การแพทย์ทางเลือกสาขาเขตสุขภาพเทสิบสองจังหวัดพัทลุงขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการแพทย์แผนไทยการใช้ยาสมุนไพรการนวดไทยในจังหวัดพัทลุงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่สำคัญของภาคใต้โดยศาสตร์การแพทย์แผนไทยการแพทย์พื้นบ้านและการสมุนไพรค่ะ
ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้นะคะก็จัดขึ้นเพื่อจะส่งเสริมเรื่องของการใช้ภูมิปัญญาไทย แล้วก็ผลักดันการใช้ยาสมุนไพรอย่างเช่นการนวดไทยแล้วก็การแพทย์พื้นบ้าน รวมถึงแพทย์ทางเลือกในระบบบริการสุขภาพ เพื่อจะเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของประเทศค่ะ ซึ่งกรมการแพทย์แผนไทยแล้วก็แพทย์ทางเลือกเนี่ยเขาได้นำแพทย์แผนไทยแล้วก็สหวิชาชีพของกรมรวมกับแพทย์แผนไทยแล้วก็บุคลากรสาธารณสุขของจังหวัดพัทลุงมาออกหน่วยบริการให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงเนี่ยมีความพร้อมในหลายๆด้านนะคะทั้งเรื่องของที่ดินที่มีพี่น้องประชาชนมาบริจาคแล้วก็ตัวยาสมุนไพรพื้นบ้านที่มีจำนวนมากมายหลากหลายประกอบกับการแพทย์แผนไทยแล้วก็แพทย์ทางเลือกที่กำลังเป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนในการรักษาโรคดังนั้นก็พร้อมจะยกระดับเป็นโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยแล้วก็การแพทย์ทางเลือกที่อำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงในเร็วๆนี้นั่นเองค่ะนี่บอกหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ
ค่ะ
คนสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขารักษาโรคอะไรเนี่ยเขาใช้แพทย์แผนไทยกับแพทย์พื้นบ้านทั้งปีเลย
ใช่ เป็นสมุนไพรที่หามาในพื้นที่นั่นแหละเป็นสมุนไพรไทย่
ใช
อย่างสมุนไพรไทยเนี่ยก็บอกว่าเป็นเรื่องลือเหมือนกันนะเพราะว่าในในพื้นที่ในประเทศไทยของเราเนี่ยมีสมุนไพรหลากหลายชนิดเลยที่สามารถเอามาช่วยรักษาโรคได้
อืม บ้านบางคนเนี่ยแทบจะไม่ได้ไปโรงพยาบาลเลยไปหาหมอพื้นบ้านอย่างเดียวแล้วก็ใช้เรื่องขอ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นภูมิปัญญาพื้นบ้านมาใช้ในการรักษาเดี๋ยวต่อไปเนี่ยที่อำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงก็อาจจะเป็นเรื่องของการให้บริการแพทย์แผนไทยแล้วก็แพทย์ทางเลือกอีกทางหนึ่งด้วยนั่นเองนะคะ
อืม ใช อืมค่ะ อืม ค่ะ